สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ใครๆก็เข้าครัวกับเชฟนกนะคะ เราจะมาทำเส้นหมี่ผัดสามรสแบบมังสวิรัติกันค่ะทำไมถึงเลือกเมนูนี้นะคะ เนื่องจากปกติเนี่ยเวลาเราทานอาหารมังสวิรัติกัน ไม่ว่าจะเป็นฤดูกินเจ หรือว่า หาตามร้านทั่วไปเนี่ยเขาก็จะทำเป็นรสชาติจืดๆเป็นหลักเข้าไว้นะคะ บางทีในช่วงที่เราต้องทานมังสวิรัตินานๆเราก็จะรู้สึกว่าเบื่อ ก็เลยคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยมันจะประกอบด้วยรสชาติหลายๆประเภทเลย ตั้งแต่รสหวานเปรี้ยวเผ็ด จนกระทั่งมีรสขมอ่อนๆนิดนึงนะคะ มันจะเป็นเมนูที่คุณจะได้ครบรสครบเครื่องกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะคุณผู้ชม ค่ะ มาดูส่วนผสมของเส้นหมี่ผัดสามรสมังสวิรัติกันนะคะ ประกอบด้วยเส้นหมี่ขาวค่ะ เลือกแบบที่ยี่ห้อดีๆนิดนึงนะคะ คุณภาพของเส้นหมี่เขาจะดีแล้วก็มีความนุ่มเหนียวในตัวค่ะ อันนี้เราไม่ต้องแช่น้ำนะคะ สูตรนี้เราผัดทั้งแห้งๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเครื่องปรุงก็คืออันนี้เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ อันนี้น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสดำซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ แล้วก็พริกป่นค่ะ ผงปรุงรสรสเห็ดค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของผักที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ วันนี้เชฟเลือกเป็นกะหล่ำปลีค่ะ แครอท เห็ดหูหนู แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของโปรตีนที่เราจะใส่เข้าไป อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ จะไม่ใส่ก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นเห็ดหลายๆชนิด แต่วันนี้เชฟเลือกเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นค่ะ คือเต้าหู้นี้คุณจะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเต้าหู้ที่มีคุณภาพดีมาก แล้วก็ทอดมาสำเร็จเนี่ย ชื่อของเขาก็คืออาเงะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot ที วี ค่ะ ไปดูวิธีการทำกันนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเส้นหมี่ผัดสามรสในรูปแบบมังสวิรัติกันค่ะ ก่อนอื่นเราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปค่ะ ค่ะ เราเอาเห็ดหูหนูนะคะ ผัดกับน้ำมันกระเทียมเจียวที่ร้อนค่ะ เพื่อให้ตัวตัวเห็ดเขาคายสปอร์ ออกมากับน้ำมันนะคะ จะมีกลิ่นหอมพิเศษเฉพาะตัวของเขาค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องเครื่องปรุงรสอื่นๆนะคะ ผงปรุงรสรสเห็ดค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวานค่ะ พริกป่น น้ำตาลปี๊บ น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า เรารอให้ตัวซอสตัวนี้ข้นเดือดก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ส่วนของซอส สามรสของเส้นหมี่ผัดซอสสามรสเนี่ยก็ข้นเดือดแล้วนะคะเราก็เอาเส้นหมี่ที่เราไม่ต้องแช่น้ำเนี่ยค่ะใส่ลงไป นี่คือสาเหตุที่เราไม่แช่เส้นหมี่กับน้ำเปล่าก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องการจะให้ตัวเส้นหมี่เนี่ยค่ะเขาดูดน้ำซอสที่เราเคี่ยวอยู่บนกระทะเนี่ยเข้าไปในตัวตัวเนื้อเขาด้วยคือแทนที่เราจะได้รสชาติจากเฉพาะซอสที่มันเคลือบเส้นเนี่ยอันนี้เราได้รสชาติตั้งแต่ตัวผิวของเส้นแล้วก็เข้าไปจนถึงเนื้อของเส้นเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เราใส่ใส่เส้นหมี่แห้งลงไปแล้วนะคะแล้วก็ผัด ผัดคลุกเส้นหมี่ที่แห้งๆเนี่ยกับน้ำซอสนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยกว่าเขาจะดูดน้ำซอสเข้าไปจนกระทั่งเส้นนิ่มเนี่ยค่ะก็ใช้เวลานิดนึงเราก็ช่วยปิดฝาเขานะคะจะทำให้ส่วนผสมมันเข้ากันเร็วขึ้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะหลังจากผัดเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเส้นหมี่ผัดสามรสมังสวิรัตินะคะเขาก็ดูดน้ำซอสเข้าไปจนเต็มที่แล้วนะคะ เส้นก็มีลักษณะนุ่มแล้วค่ะ ค่ะเราเชฟก็เชฟเช็คดูนิดนึงนะคะว่าเส้นเขาดูดน้ำซอสเข้าไปหมดยังนะคะเอามือจับจับดูมีความนุ่มแล้วนะคะถ้าเกิดเกิดส่วนผสมของคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่นุ่มนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ปิดฝาสักครั้งนึงนะคะก็ช่วยได้นะคะหลังจากที่เส้นหมี่ผัดได้ที่นะคะเราก็เติมผักที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไป เริ่มจากผักที่มีลักษณะแข็งก่อนนะคะก็คือแครอทแล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ ก็ ผัดผัดคลุกกับเส้นหมี่นะคะ แล้วก็ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อช่วยให้เส้นพวกผักแล้วก็เส้นสุกเร็วขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่ผักสุกแล้วหน้าตาเป็นยังไง คุณผู้ชมคะตอนนี้เส้นหมี่ผัดสามรสแล้วก็ ผักสุกได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซึ่งเป็นผักที่นุ่มที่สุดลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดไฟค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็เอาเส้นหมี่ผัดสามรสที่เราผัดเสร็จแล้วในกระทะนะคะมาจัดแต่งลงชามกันนะคะ ค่ะ ก็คีบเส้นหมี่ขึ้นมานะคะสักส่วนหนึ่ง แล้วก็ตักผักนะคะ มาด้วย ต้นหอมแล้วก็แครอทเห็ดนะคะส่วนใหญ่เขาจะตกอยู่ก้นกระทะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ตกแต่งด้วยเต้าหู้อย่างนี้นะคะ ที่เชฟ recommend ตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็ แล้วก็เราก็ตกแต่งจานนะคะตามจินตนาการของคุณผู้ชมเลยค่ะวันนี้เชฟเลือกใช้เอ่อสะระแหน่นะคะแล้วก็แครอทหั่นลูกดอกไม้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมเส้นหมี่ผัดสามรสมังสวิรัตินะคะแค่นี้ระบบย่อยอาหารของคุณนะคะก็ได้พักผ่อนบ้างนะคะในวันสุดสัปดาห์ที่จะถึง สำหรับส่วนผสมของเรานะคะคุณสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ Food Travel ที วี สวัสดีค่ะ